ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เข้าสู่บทเรียนวิชาทัศนศิลป์ครั้งที่ 6 ซึ่งจัดสอนโดยคุณครูกัญญวีเทียนขุน หรือคุณครูก๊อฟค่ะ จากกิจกรรมที่ 5 นะคะ เรื่องรูปทรงแสนสวย ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูก็ต้องขอชื่นชมนักเรียนชั้นป .4 นะคะ ที่ทำผลงานออกมาได้สวยงามนะคะ ดูแล้วมีความตั้งใจในการทำ สามารถไล่น้ำหนักสีได้ดี ตัดเส้นผลงานเรียบร้อยนะคะ และที่สำคัญมีการพัฒนานะคะ ปรับปรุงชิ้นงานของตนเองอยู่เสมอ ก็ขอชื่นชมอีกครั้งนะคะ และในสัปดาห์หน้านะคะ เราจะขึ้นบทเรียนใหม่กันแล้วนะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นการทดสอบความรู้ของนักเรียนกันนะคะ ดังนั้นนะคะคุณครูก็จะมีการทบทวนบทเรียนให้ทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้ใช้ในการทดสอบในวันนี้ค่ะ ขอให้นักเรียนตั้งใจด้วยนะคะ บทที่ 1 ค่ะ รูปร่างรูปทรง เราเรียนไปทั้งหมด 3 หัวข้อกันแล้วนะคะ หัวข้อแรกก็คือรูปร่างในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หัวข้อที่ 2 คือรูปทรงในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และหัวข้อที่ 3 ก็คือความแตกต่างระหว่างรูปร่างกับรูปทรงค่ะ มาดูเรื่องแรกค่ะ รูปร่างในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทบทวนนะคะ รูปร่างจะมีลักษณะแบนนะคะ เป็น 2 มิติ มีแค่ความกว้างกับความยาวเท่านั้นนะคะ แล้วก็เกิดจากเส้นรอบนอกนั่นเองนะคะ ที่เป็นเส้นแสดงพื้นที่ขอบเขต โดยสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 แบบค่ะ ก็คือ รูปร่างแบบเรขาคณิตกับรูปร่างแบบอิสระ รูปร่างเรขาคณิต เป็นรูปร่างที่มีโครงสร้างแน่นอน เกิดจากการสร้างของมนุษย์ สามารถระบุชื่อเรียกได้ เช่น รูปร่างสามเหลี่ยม รูปร่างสี่เหลี่ยม รูปร่างวงกลม เป็นต้นค่ะ เราก็จะสังเกตเห็นรูปร่างเรขาคณิตนะคะของสิ่งต่างๆรอบตัวเรา เช่น รูปร่างสี่เหลี่ยมของธนบัตรนะคะ รูปร่างวงกลมของเหรียญบาท รูปร่างแปดเหลี่ยมของกล่องของขวัญ และรูปร่างห้าเหลี่ยมของว่าวค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรูปร่างอิสระค่ะ เป็นรูปร่างที่ไม่มีโครงสร้างแน่นอนนะคะ อาจจะเกิดจากธรรมชาติก็ได้ หรืออาจจะเกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นมาก็ได้นะคะ ไม่สามารถระบุชื่อเรียกได้ชัดเจนนะคะ เช่น รูปร่างอิสระของใบไม้นะคะ รูปร่างอิสระของก้อนเมฆ หรือรูปร่างอิสระของดอกไม้เป็นต้นค่ะ ดังตัวอย่างนะคะก็จะเป็นรูปร่างของสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่เป็นรูปร่างแบบอิสระที่อยู่รอบๆตัวเรา เช่น รูปร่างอิสระของผีเสื้อ รูปร่างอิสระของใบไม้นะคะ รูปร่างอิสระของกีตาร์นะคะ รูปร่างอิสระของหน้ากาก 2 ค่ะ รูปทรงในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ รูปทรงจะมีลักษณะเป็น 3 มิตินะคะ นอกจากจะแสดงความกว้างและความยาวแล้วนะคะ ยังแสดงความลึกหรือความหนาเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะคะทำให้รูปทรงนั้นมีลักษณะสมจริงแล้วก็ดูสวยงามมากกว่ารูปร่างนะคะ ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 แบบเหมือนกันค่ะ ก็คือรูปทรงแบบเรขาคณิต และรูปทรงแบบอิสระ รูปทรงเรขาคณิตเป็นรูปทรงที่มีโครงสร้างแน่นอนค่ะ สามารถระบุชื่อเรียกได้ เช่น ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกระบอก ทรงกลม พีระมิด ปริซึม กรวย เป็นต้นค่ะ และเราลองมาดูรูปทรงเรขาคณิตนะคะ ของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ เช่น ทรงกลมของผลมะนาว ทรงพีระมิดของกล่องกระดาษ ทรงกระบอกของถ่านไฟฉาย ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากของกล่องของขวัญค่ะ นักเรียนเคยเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ไหมคะ ต่อไปค่ะ รูปทรงอิสระ เป็นรูปทรงที่มีโครงสร้างไม่แน่นอน มีทั้งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น เช่น รูปทรงของคน รูปทรงของแจกัน รูปทรงของบัวรดน้ำ รูปทรงของเต่า รูปทรงของตุ๊กตาหมี เป็นต้นค่ะ และในหัวข้อที่ 3 นะคะ เรามาดูเรื่องของความแตกต่างระหว่างรูปร่างกับรูปทรงนะคะ รูปร่างเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็น 2 มิตินะคะ มีแค่ความกว้างกับความยาวเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นรูปทรงจะมีลักษณะเป็น 3 มิตินะคะ มองเห็นได้ทั้งด้านกว้าง ด้านยาว และสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือด้านหนา หรือว่าด้านลึกนั่นเองนะคะ รูปทรงจะดูแล้วสมจริงนะคะ สวยงามมากกว่ารูปร่างค่ะ ทบทวนกันเยอะขนาดนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะสรุปได้กันหรือยังนะคะว่ารูปร่างนะคะกับรูปทรงเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เราจะมาสังเกตด้วยกันอีกครั้งนะคะ ก็จะได้ภาพดังนี้ค่ะ เราลองมาดูแถบของภาพจริงนะคะ ก็จะมีแจกัน มีผลแอปเปิลแล้วก็มีกล่องนะคะ และเราลองดูซิรูปร่างนะคะ ได้เป็นรูปร่างแบบไหนกันบ้าง ถ้าเป็นแจกันก็จะได้เป็นรูปร่างอิสระนะคะ ผลแอปเปิลจะได้รูปร่างวงกลม และกล่องจะได้รูปร่างสี่เหลี่ยมค่ะ เป็นเส้นรอบนอกเท่านั้น ต่อไปค่ะ เรามาดูรูปทรง รูปทรงนะคะ ถ้าเป็นแจกันจะได้เป็นรูปทรงอิสระค่ะ ถ้าเป็นผลแอปเปิลจะได้เป็นทรงกลม และถ้าเป็นกล่องนะคะ เราก็จะได้รูปทรงสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ สรุปความรู้ในครั้งนี้กันนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในบทที่ 1 นะคะ เรื่องของรูปร่างรูปทรงนะคะ และเราได้เรียนกันไปครบทั้ง 3 หัวข้อแล้วนะคะ นั่นก็คือรูปร่างนะคะ สรุปเรื่องของรูปร่างก็คือรูปร่างเนี่ยมีลักษณะเป็น 2 มิตินะคะ มีความกว้างกับความยาว ส่วนหัวข้อที่ 2 ค่ะ เรื่องของรูปทรง รูปทรงนั้นจะมีลักษณะเป็น 3 มิติ สามารถดูได้ทั้งด้านกว้าง ด้านยาว และสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือด้านลึกหรือว่าด้านหนานั่นเอง ก็จะทำให้รูปทรงนั้นดูสวยงามดูสมจริงมากยิ่งขึ้น และ 3 ค่ะ ความแตกต่างระหว่างรูปร่างกับรูปทรงนะคะ ถ้าเป็นรูปร่างนะคะ มีเพียงแค่ 2 มิติเท่านั้นนะคะ มีแค่ความกว้างกับความยาว มีเพียงแค่เส้นรอบนอกเท่านั้น ส่วนรูปทรงนะคะ จะมีลักษณะเป็น 3 มิตินะคะ สามารถดูได้ทั้งด้านกว้างนะคะ ด้านยาว และสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือด้านหนาหรือด้านลึกนะคะทำให้ภาพรูปทรงเนี่ยสมจริงนะคะ เหมือนจริง แล้วก็สวยงามมากกว่ารูปร่างนั่นเองค่ะ
ช่วงพบคุณครูผู้สอน
สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขอชื่นชมนะคะ ชิ้นงานของนักเรียนที่ส่งกันเข้ามานะคะ นักเรียนชั้นป .4 มีความตั้งใจในการทำกิจกรรมดีเยี่ยมนะคะ ผลงานที่ออกมาเนี่ยสวยแทบทุกคนเลยนะคะ แล้วก็มีการปรับปรุงนะคะ มีการแก้ไขในสิ่งที่คุณครูได้แนะนำไปนะคะ ก็ขอชื่นชมในพัฒนาการที่ดีขึ้นด้วยนะคะ และกิจกรรมในวันนี้นะคะ จะเป็นการทดสอบความรู้เรื่องที่เราเรียนมาทั้งหมดนะคะ ในเรื่องของรูปร่างและรูปทรง ซึ่งให้นักเรียนทำใน Google Form ที่คุณครูแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ จากนั้นเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดค่ะ มีคะแนนให้นักเรียนทั้งหมด 10 คะแนนเต็ม ซึ่งข้อสอบนี้ไม่ยากเลยนะคะ และก็ขอให้นักเรียนนะคะ ได้คะแนนเต็มกันทุกคนเลยค่ะ และสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ จะเป็นการทดสอบนะคะ ความรู้ของนักเรียนนะคะ ที่นักเรียนได้เรียนไปทั้งหมดนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ และคุณครูนะคะก็อยากจะให้นักเรียนนะคะ ได้คะแนนเยอะๆกันทุกคนเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนที่จะทำแบบทดสอบนะคะ ก็กลับไปทบทวนนะคะ คลิปที่คุณครูได้ทบทวนบทเรียนนะคะ ในต้นคลิปวันนี้นะคะ สำหรับสัปดาห์หน้านะคะ เราจะเริ่มนะคะบทเรียนใหม่กันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ก็ขอให้นักเรียนนะคะ ปฏิบัติกิจกรรมทำแบบทดสอบกันให้ได้คะแนนเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ